สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่เป็นชาวเขมรแล้วก็มาพูดถึงไทยอะไรต่างๆนานาในทางที่ไม่ดี พูดง่ายๆว่าเขาก็มี bias ของเขาจากการที่รับรู้ข้อมูลมาผิดๆ จริงๆแหมจะว่าเขาก็ไม่ได้แต่ว่ามันมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ว่าก็ไม่ได้เพราะเขาโจมตีทางฝั่งไทย คือเขาศึกษามาแบบนี้เขาเชื่อแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมทั้งสองทาง เพราะว่าประวัติศาสตร์แต่ละชาติเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องอาจจะเข้าข้างประเทศตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลอย่างเป็นกลางจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างของเราเนี่ยเราว่าประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วกลางๆเนี่ยมันเป็นดินแดนของเราอย่างชัดเจนเลยตามประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นข้อพิพาทกันอยู่ ซึ่งทางฝั่งนู้นเขาไม่อย่างนั้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาเราเรียนในในโรงเรียนอะไรประมาณนี้ชอบใช้มันเป็นข้อมูลที่ชอบโจมตีไทยว่าไทยเนี่ยเป็นเป็นโจรแล้วก็ไปขโมยดินแดนของเขาอะไรต่างๆนานาดินแดนของไทยเคยเป็นเขมรนี่นะครับ ข้อมูลที่มันอ้างอิงผิดพลาดแล้วก็ทางคนเนี้ยอินฟลูเอนเซอร์ท่านเนี้ยก็พูดถึงเรื่องของการปิดด่านว่าให้ปิดไปเลยไม่เดือดร้อนอะไรต่างๆ ก็คงจะมีตังค์นะครับ ในใน TikTok หรืออะไรต่างๆเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ดูก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับว่าดูแย่นะครับ หน้าตาก็พอดูดีอยู่ แต่ก็จะว่าสวยก็ไม่ใช่ แต่ว่าพอดูรูปจริงก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันต่างกับทางในจากการใช้ฟิลเตอร์คนละขั้วกันเลยทีเดียว พอออกมาเป็น TikTok หน้าก็จะประมาณนี้นะครับแหมก็ดูดีนิดนึง แต่ว่าล่าสุดนะครับมีการแฉเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ในสมัยสาวๆว่าเคยทำงานทำงานบริการอย่างที่เรารู้กันแหละอยู่ที่ปอยเปตประมาณนี้ นี่ก็เป็นภาพสมัยสาวๆของเธอนะครับ คือจริงๆคำพวกนี้อาจจะเป็นคำบอกเล่าดังนั้นอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาว่าประมาณนี้แหละ อย่างไรก็ตามก็ควรจะใช้วิจารณญาณนะครับอ่า ซึ่ง อ่าก็ตีซะว่าเป็นข่าวลือแล้วกันว่าเธอเคยทำอาชีพประเภทนั้น ถามว่ามันน่ารังเกียจอะไรไหมก็อาจจะมองว่าไม่น่าเกลียดก็ได้เพราะว่าก็เป็นอาชีพสุจริตเขาอยากจะทำอะไรก็ทำแต่ปัจจุบันนะครับก็คือทำตัวดูดี <laughs> ทำตัวดูดีแล้วมาโจมตีไทยนะครับทางทางชาวไทยก็เลยต้องขุดข้อมูลสักนิดนึง ถ้าดูจากหน้าเนี่ยดูแล้วน่าจะใช่ โดยเฉพาะรูปปากนี่ใช่แน่นอนนะครับ ดังนั้นไม่ผิดคน ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าทางอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ขอให้ทางฝั่งไทยลบภาพพวกนี้ด้วย <laughs> ไม่รู้จะมาอ้อนวอนไทยทำไมนะครับ เพราะว่าตอนที่ตัวเองโจมตีไทยหรืออะไรเนี่ย ไทยก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนให้ให้หยุดพูด เพราะว่าเขาคงจะไม่หยุดหรอก ยิ่งไปอ้อนวอนอะไรนี่อาจจะยิ่งสะใจเขานะครับ แต่ว่าไทยก็ใช้วิธีตอบโต้ด้วยวิธีนี้ ข้อมูลที่เขาให้มาก็เป็นข้อมูลเท็จอยู่แล้วนะครับ ซึ่งภาพนี้ก็ชัดเจนว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน ถ้าดูอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าดูจากตรงปากเลย แล้วโซเชียลไทยเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเก่งเรื่องการขุดอยู่แล้วงานนี้อินฟลูเอนเซอร์คนนี้ก็โดนไปเต็มๆ ต้องดูนะครับว่าจะหยุดหยุดเรียกว่าจะสงบปากสงบคำหรือไม่ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ